มากะมาติดตามนะคะ มื้อนี้เซียนใบ้เพิ่นจะจะปล่อยหวยไทยนะคะเพราะว่าหวยรัฐบาลเอาไปเป็นแนวทางนะคะก็จะฮอดมือคนยานมันอันไปสั่นเพิ่นว่านะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปเป็นแนวทางหวยรัฐบาล <laughs> จะมาสี่ข่อยเห็นอย่าง นะคะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นบอกว่า ไปเบิ่งเลขเด็ดนะคะท่านผู้ชม สูตรหวยเซียนใบ้นะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมว่าเลขวินเซียนงวดนี้จะมาตัวใดค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเอาไปพิจารณาไปคัดกรองก่อนนะคะท่านผู้ชมก่อนเขาจะลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ งวดที่แล้วของคนก็ที่ใส่บุรีนะคะท่านผู้ชมก็ นี่นะคะท่านผู้ชมมาเบิ่งอ่ะ หวยรัฐบาลนะคะเซียน เอา ได้ปะ ช่องของเซียนเพิ่นช่องอภิศักดิ์อหย่างคืออหย่างก็
อภิศักดิ์ Channel
Channel นะคะท่านผู้ชม อภิศักดิ์ Channel นะคะ
เข้าไปเบิ่งให้เพิ่นนำแหน่เด้อ อืม
สูตรคำนวณหวยก็มีเขาไม่ลดนะคะมันธรรมดานะคะท่านผู้ชมค่ะ เด่นแปดนะคะท่านผู้ชม เด่นแปด แปดเจ็ดแปดแปดนะคะ หกเจ็ดหกแปด แรมสองค่ำนะคะเดือนเจ็ดตรงกับวันพฤหัสนะคะท่านผู้ชม สี่เจ็ดห้าเจ็ดนะคะเลขล่าง ส่วนเลขวินนะคะท่านผู้ชมก็มีอยู่มีหามีแปดมีหกนะคะ มีเจ็ดมีสี่นะคะมีอยู่หาตัวเด่นนะคะท่านผู้ชมก็เอาไปเป็นจับเป็นเลขวินนะคะ เด่นแปดร่องหก อืมเลขเบิ้ลเนาะคันเซเบิ้ลมันจะเบิ้ลหกหกกับเจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เด่นสุดๆห้าแปด แล้วเราเซียนเพิ่นเอาอ่อน หาเลขเด่นก่อนนะคะ ตัวหนังสือสีเขียวๆคือเด่นสุดๆ อืม หกห้าแปดนะคะให้มันเลขสามตัวของเพิ่นนะคะท่านผู้ชม เซียนเพิ่นว่านะคะ
อืม
ก็ฝากเอาไปเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้นะคะว่า เลขเซียนมันจะมาบ่นะคะงวดนี้หวยรัฐบาลนะคะ คือเป็นตะมักเสียหกวันหาเปียกเพิ่น
อืมย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ
<laughs> ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะท่านผู้ชม
อ้าววิเคราะห์ดูดีๆเด้อ
อืม วิเคราะห์ดูนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ
เอามาย้ำอีกแล้ว
อืมย้ำอีกแล้วย้ำแล้วย้ำอีก
<laughs> ย้ำหาแปดอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม
อ่าอ่า
โอ้เพิ่นเด่นเพิ่นมักเลขหาแปดนะคะ
อืม
อืม โทรศัพท์หลุดโทรศัพท์หลุด ก็ไปวิเคราะห์เบิ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ไปเป็นแนวทางเอาให้เพิ่นถืออันนี้บ่เพิ่น
อืม อืม อืม
ยังบัน วิดีโอป่ะ
อืม อืม
เอานี้นะคะคนยกกันนี้ไว้นะคะ เด่นแปดร่องหกนะคะท่านผู้ชมก็มีแปดเจ็ดแปดแปดนะคะ
อืมอืม
อันเอายังอีกบัน
อ่ะถ่ายสักก่อนถ่ายไล่นี่
เออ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 เอา แล้วสิถ่ายรูปป่ะ เอาเอา ไปเดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะเซียนเพิ่นมั่นใจเด้อท่านผู้ชมกันนี้นะคะเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นสว่าง นะคะท่านผู้ชมไม่แคปหน้าจอไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ เด่นแปดนะคะร่องหกนะคะเลขวิ่นเพิ่นก็มีอยู่หาตัวเด่นนะคะท่านผู้ชมก็เอาไป มีเจ็ดมีแปดมีสี่นะคะมีห้ามีแปดมีหกนะคะ หกเจ็ดหกแปดนะคะสี่หกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม สี่แปดเจ็ดนะคะหกห้าแปด สี่หก สี่แปด หกห้านะคะ เด่นสุดๆทุกเซเพิ่นจะมักคักเพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกนะคะท่านผู้ชมห้าแปด อ่าตัวเลขล่างเพิ่นมีอยู่สองคู่เด่นนะคะงวดที่แล้วเลขล่างเพิ่นเขานะคะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นไข่แค่สองคู่ไหม มันว่าไปเขารูดเง่านะไปเขาลักสิบของเพิ่นนะท่านผู้ชมค่ะก็มีสี่เจ็ดกับห้าเจ็ดนะคะก็สิเป็นเด่นเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดล่าง ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เจ็ดล่างหาบนนะคะก็มีหาแปดนะคะ เอาพิจารณาเนาะ เป็นแนวทางนะคะนี่หวยรัฐบาลก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชม ก่อนจะลงทุนก็จะมีความเสี่ยงสูงนะคะท่านผู้ชมพิจารณา ไตรตรองมึงคักๆซะก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยว ท่านผู้ชมพนันนี้กันให้เบิ่งคักๆก่อน เออ เออ นี่หรอ โอ้นี่เพิ่นยกมือนี่ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมยกนิ้วโป้ มั่นใจมากร้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเพิ่นนอนอยู่ทางอู่ <laughs> นี่นะคะตัวนี้เพิ่นมักสุดๆนะคะเพิ่นบอกว่ามั่นใจเลขสามตัวเพิ่นให้เอาตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ตัวนี้โอ้หกแปดห้านะคะเอา เอาไปพิจารณานะคะท่านผู้ชมค่ะหกหกห้าแปด อ่าห้าแปดเด่นสุดๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจนะเพิ่นทุบจังสีว่างั้น ผู้ใดเข้ามารับชมนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะสุขสุขคนเด้อเงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเอดมินก็เป็นกำลังใจนำเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะของเซียนใบเพิ่นนะคะท่านผู้ชม อ่า แต่เก่าเลขเซียนเพิ่นกะ ก็บ่ค่อยพลาดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจร้านเปอร์เซ็นต์ก็คือห้าแปด เม็ดเดียวเออ เออ เออเห็นแล้วแล้วนอนเสย
เอ้ย
ใกล้แล้ว นี่เหลือแค่นี้ละ
เดี๋ยวด้วยค่ะท่านผู้ชมมันจะปิว
เนี่ยใกล้แล้ว
อ่ะ
ใกล้
ค่ะท่านผู้ชมค่ะเอ้ยฝากช่อง เร่ห้าเอ้ยเร่พารวย หวยรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชมค่ะหวยรัฐบาลไทยเด้อวันที่สิบหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันเมื่อกี้เพิ่นกับเขาเนาะ
แต่ว่างี้กว่านี้เพิ่นเล่ามั่นใจห้าแปดแห้งเด้เด้บ่เห็นบอกเราอันเราบอกว่าเราอัน
อืม ค่ะเพิ่นหมุนเด้อระวังเด้ออืม
คือคือคล้ายๆว่าเพิ่นหมุนเอาหรือเพิ่นเฮ็ดจังใดก็บ่รู้นะคะอันนี้เป็นสูตรพิเศษของเพิ่นนะคะอันนี้ชุดพิเศษ
อืมแม่นสูตรเพิ่น
นะคะเพราะว่าเพิ่นจะนัดวันที่เฮ็ดพร้อมนะคะท่านผู้ชม
อืม ผู้ใดทุนหน่อยก็ห้าแปดเนาะ
อืมแต่ว่าเลขเรามันบางเทื่ออาจสิไปเข้าเลขกันพุ่นเลขไทยของเพิ่นพุ่นเด้บางเทื่อมันเป็นสั่น
อืม ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงเขานำอีกนะคะเออ
แม่นนะคะท่านผู้ชมเฮาจับได้ก็ได้บางเทื่ออันเพิ่นไปซื้อแต่ตัวไปป้ายตัวเพิ่นบ่ป้ายบัดไปเข้าได้บัดนี้
เนาะ อืมเนาะ
ก็มีนะคะท่านผู้ชมก็เข้างบหน่อยเด้เฮ็ดจังไดนะคะ
ค่ะ อ่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะนะคะทิ้งท้ายนี้ขอแคปหน้าจอไปเด้อนะคะสุขูสุคนนะคะ สวัสดีค่ะ